ออกเสียงพร้อมๆกัน ลูกกราบขอขมา บิดามารดา และเจ้ากรรมนายเวร หากชีวิตของลูก สะดุดและติดขัดอะไร เนื่องด้วยกรรมอันใด บุญวันนี้ ขอขมาทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวร เปิดทางให้ชีวิตข้าพเจ้า เดินทางสายบุญ ได้สะดวกด้วยเถิด อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าเป็นอะไรหนักหนา เพื่อจะได้สร้างบุญสะดวก ชาตินี้เกิดมาเพื่อสร้างบุญ และจะอุทิศไปให้เสมอเสมอ รับส่วนบุญแล้ว อยู่คนละส่วนนะ ให้ชีวิตข้า